สาระการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย เรื่องอ่านและระบายสีพยัญชนะงองูและจอจาน โดย teacher aurapin chotpiromkul ลับสมอง เกมหาพยัญชนะที่หายไป ข้อที่ 1 เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย พยัญชนะที่ต่อจากขอไข่ ตัวอะไรหายไปนะ เฉลย ขอขวดค่ะ ข้อที่ 2 พยัญชนะที่ต่อจากคอระฆัง ตัวอะไรหายไปเอ่ย เฉลย งองูนั่นเอง ข้อที่ 3 เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย พยัญชนะที่อยู่หน้าหอหีบ ตัวอะไรหายไปนะ เฉลย สอเสือค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านพยัญชนะ 4 ตัวสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือหอหีบถึงฮอนกฮูก ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆหยิบหนังสืออ่านกอไก่ขึ้นมาได้เลยค่ะ หอหีบวางไว้ ใช้ใส่เสื้อผ้า และของมีค่า รักษาไว้เอ่ย ลอจุฬาน่ารัก มักลอยบนฟ้า โฉบเฉี่ยวไปมา น่าดูจริงเอ่ย ออ่างตั้งไว้ ใส่น้ำใส่ของ กะปิผักดอง ต้องใส่อ่างเอ่ย หอนกฮูกตาไว ออกไปยามค่ำ ล่าเหยื่อประจำ สำราญใจเอ่ย อ่านหนังสือจบแล้ว เรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะเด็กๆ เด็กๆหยิบสมุดเล่มสีแดง วิชาภาษาไทยขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วเปิดไปหน้าที่มีพยัญชนะ งองูและจอจานค่ะ เรามาดูพยัญชนะตัวแรกนะคะเด็กๆ เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ งองู อีกครั้งหนึ่งค่ะ งองู เด็กๆหยิบสีที่ชอบ ระบายพยัญชนะงองู และภาพงูให้สวยงามได้เลยค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ จอจาน อีกครั้งหนึ่งค่ะ จอจาน เด็กๆระบายสีพยัญชนะจอจาน และภาพจานให้สวยงามได้เลยค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ แล้วอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย